สนับสนุนโดย
True Online ที่1ไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตยอดนิยมของคนไทย
True Digital Park ที่เดียวทุกความเป็นไปได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ข่าวติดปากครับวันอังคารที่ 29 มิถุนายน 2564 นะครับพบกับผมครับชาติพัฒนกุลการกิจครับ
และเอิดภาวินีแสวงสุขค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีน้องเอ๋ยด้วยนะครับวันนี้วันอังคารแล้วนะ
สวัสดีค่ะพี่แบงค์ ใช
อีกไม่กี่วันก็จะออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว
่ ตื่นเต้น
ก็คือวันพฤหัสนี้
<laughs>
ในใกล้จะออกแล้วเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเสาหลักกิโลเมตรให้โชคกันแล้วกันนะฮะ
โอ้โห ส่วนของเอ๋ยนะเดี๋ยวจะพาไปดูของแปลกค่ะ จะพาไปดูต้นมะม่วงที่ไม่ใช่ใบสีเขียว
ครับ
แต่เป็นใบสีเหลืองทองอร่าม
ฮะ โอ้โห
พูดแล้วจะหาว่าโม้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมรอตัดสินเองดีกว่าว่าเหลืองทองจริงหรือเปล่า
ก็ น่าจะเริ่มโมแล้วล่ะตอนนี้นะฮะ
<laughs> ทำไมคะยังไง
ข่าวแรกบอกแบบนี้ครับพูดเมื่อกี้พูดว่าเรื่องเสาหลักกิโลเมตรใช่ไหมปกติเนี่ยเวลาจอมปลวกเนี่ยเวลามันขึ้นมาเนี่ยจะขึ้นตามดินใช่ไหม่
ใช
แต่ว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้ครับมันไปขึ้นที่เสาหลักกิโลเมตร
ไปขึ้นได้ยังไงอะ
และประเด็นที่สำคัญก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยถูกมาแล้ว3งวดติดด้วย
โอ้โห
งวดนี้ก็เลยไม่พลาดครับไปเลยฮะนี่ดูซิบรรยากาศ
นี่มุงอะไรกันคะโอ้
ร้อนขนาดไหน
อุ้ยตายแล้วมีแผงลอตเตอรี่พร้อมเล่ยค่ะ
นี แดดจะเปรี้ยงมากขนาดไหนก็ไม่ใช่เป็นปัญหาครับไปกันที่หลักกิโลเมตรที่ 17 ครับปากทางบ้านขี้เหล็กริมถนนเส้น 214 สายอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับก็มีชาวบ้านนะฮะมากันเป็นจำนวนมากมาหาแรงบันดาลใจฮะจากจอมปลวกครับเป็นจอมปลวกประหลาดอย่างที่บอกไปไงปกติเนี่ยจะขึ้นตามดินนะฮะ
ใช่เราเห็นบ่อยแล้วอันนั้น
อยู่ ตามสวนตามไร่ตามนาอยู่บ้านบ้างหรือว่าในวัดก็บ้างอันนี้มาโผล่ที่เนี่ยเสาหลักกิโลเมตรนะครับพอหลายคนทราบข่าวก็มาขอโชคขอลาภครับแล้วก็นำเอาเลขบนหลักกิโลเมตรที่นะน้องเอ๋ยนะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ปรากฏว่าถูกกันทั้งตำบลนะฮะและก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนถูกนะฮะ3งวดติดกันถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นเลข17ใช่ไหม
อ่ะ
แล้ว17เลขเนี่ยมันไปออกงวดที่แล้ว
อ๋อแสดงว่ามีคนถูกเรียบร้อยแล้วแหละ
รางวัล 2 ตัว17พอทราบข่าวแบบนี้ก็แห่แหนกันมาแบบนี้นะครับ นอกจากนี้ฮะชาวบ้านบางคนฮะไม่ได้มาตัวเปล่าครับนอกจากเอาหัวใจมาด้วยนะฮะก็เอาน้ำแดงมาด้วยนะฮะมาถวายฮะให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็มีการนี่นะฮะเตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาขอโชคลาภครับแต่ว่าที่สถานที่แห่งนี้นะฮะมีกฎกติกาครับบอกว่า
อา อ๋อ ค่ะ
จะไม่มีการจุดธูปเสี่ยงทายโดยเด็ดขาดนะฮะ
อ๋อ
นี่เพราะว่าถ้าจุดธูปออกมามันจะมีเลขใช่ไหม
ใช่
พอมีเลขปุ๊บเนี่ยเอาละเดี๋ยวแผงสลากเท่านั้นอะ
เออ
ราคามันจะขึ้น
อ๋อ
นี่เขาก็เลยสังเกตเอาแบบนี้ฮะเสาหลักกิโลเมตรแบบนี้มันมี4ด้านใช่ไหม4มุมนะฮะแต่เลขเนี่ยมันมีแค่3ด้าน
อา ค่ะ อ๋อเลือกเอา
เลือกเอาว่าจะเอาด้านไหนแต่ที่แน่ๆมันมีด้านหนึ่งที่ออกไปงวดที่แล้ว
อา
ยังเหลืออีก2ด้านนะฮะแล้วก็2ด้านนี่แหละฮะ
แม่
ตอนนี้แหละฮะคนเตรียมตัวเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันแล้วนะฮะ
โอ้โฮ แหมไม่รู้ว่าเลขไหนนะเราก็แอบเล็งๆอยู่นะอะขอให้โชคดีกันแล้วกันค่ะยังอยู่ที่เรื่องแปลกๆนะคะของพี่แบงค์เป็นจอมปลวกที่ขึ้นบนหลักกิโลใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเอยจะพาไปดูต้นมะม่วงแปลกเขาบอกว่าต้นมะม่วงที่นี่นะปกติเราจะเห็นต้นมะม่วงเป็นใบสีเขียวแต่ที่เอยจะพาไปใบมันเป็นสีเหลืองทองไปจนถึงสีชมพูจริงหรือเปล่าไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ แล้วไปขึ้นที่หลักกิโลเปล่า
ไม่ได้ขึ้นที่หลักกิโลขึ้นบนต้นนี่แหละค่ะ
<laughs> ครับ
พาคุณผู้ชมไปที่บ้านตลาดน้อยตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนี้นะคะคือมันเป็นความแปลกของต้นมะม่วง
ครับ
อยู่บริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งนี่ไง
อ๋อนี่เหรอนี่
ใบสีทองก็สีชมพูจริงๆแตกต่างจากต้นทั่วไปที่มันจะเป็นใบสีเขียวใช่ไหม
สวยอ่ะ ครับ
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาพากันมาดูเพราะว่าส่วนใหญ่บอกว่าไม่เคยพบเห็นมาก่อนนอกจากมาดูแล้วบางคนก็นำธูปมาจุดแล้วก็นำแป้งมาถูที่โคนต้นหาแรงบันดาลใจด้วย
โห
คือไม่พลาดเลยนะเรื่องแรงบันดาลใจต้องบอกเลยก็ถูไปด้วยชมความงามไปด้วยค่ะ
นี่ถูแล้วนี่
หานิดนึงหานิด
ครับ
เห็นเป็นตัวอะไรครับตา
นึง
อย่าถูแรงนะฮะเดี๋ยวเลขเคลื่อน
เดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก โดยคุณสุทธิดานะคะเพื่อนบ้านเล่าให้เราฟังค่ะว่าบ้านหลังข้างๆปลูกต้นมะม่วงไว้
พอดีลุงมาเจอแล้ว
<laughs> ครับ
แต่ไม่มีคนอาศัยอยู่เนื่องจากเจ้าของบ้านเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด
ก็ มันเป็นสิ่งที่แปลกมากค่ะ แล้วก็ เหมือน
ซึ่งเจ้าต้นนี้มันก็เจริญเติบโตตามปกติแหละแต่ตนเพิ่งมาสังเกตว่าใบด้านล่างของต้นเนี่ยมันมีสีทองและชมพูก็เลยนับสักหน่อยคุณผู้ชมฟังดีๆนะคะเขามีใบสีทองอยู่18ใบ
ครับ ครับ อ่ะ18นะฮะ
และใบสีชมพูอีก7 ใบ
อ่ะ 7นะฮะ
อ่ะเขานับมาให้แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องนับเลย
ครับ
ย้ำกันแบบนี้แล้วกัน
ครับ
<laughs> ก็สร้างความแปลกใจกับชาวบ้านนะแล้วก็เชื่อว่าส่วนใหญ่ก็คงเชื่อว่าต้นนี้คงมาให้โชคให้ลาภกับชาวบ้านที่มากราบไหว้นี่แหละค่ะ
พี่ว่าต้องให้โชคให้ลาภแน่ช่วงนี้กระแสต้นไม้กำลังมาแรงนะยิ่งเป็นพวกออกสีด่างๆสีอะไรเงี้ย
ด่างๆเลยราคาดีเหลือเกิน
มีราคาดีอันนี้นะ
เห็นเป็นตัวอะไรครับตา
คิดว่านะก็หลายหมื่นเหมือนกันนะ
เดี๋ยวไม่ใช่มีคนตัดเฉพาะตรงนี้ไปนะ
ก็เป็นไปได้เหมือนกันทีนี้ต้องจัดเวรยามเฝ้าอย่างดีๆก็แล้วกันนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งฮะเดี๋ยวพาไปดูความทุกข์กันบ้างฮะไม่ใช่ทุกข์ของคนหรือว่าทุกข์ของชาวบ้านนะฮะเป็นทุกข์ของน้องงูเหลือมฮะ
เก็บเอาไว้แล้วกัน ค่ะ อ้าว งูเขามีเรื่องให้ทุกข์ด้วยเหรอคะ
มันมีเรื่องทุกข์ฮะมันไปติดอยู่ตรงซอกเสาอ่ะน้องเอ๋ยเรารู้สาเหตุมาแล้วว่าทำไมมันถึงติดอ่ะไปดูปฏิบัติการช่วยเหลือพร้อมกันฮะ
<laughs> โอ้
นี่แหละครับเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาครับก็ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีงูเข้าบ้านก็นำกำลังนะครับพร้อมเครื่องไม้เครื่องมือจับสัตว์เลื้อยคลานครับไปยังจุดเกิดเหตุครับ จุดเกิดเหตุที่ว่านี้ครับเป็นเต็นท์รถมือ2 TN Car บ้านเลขที่ 124/8 หมู่ 2 ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับนี่แหละฮะเราไปเจอฮะงูฮะน้องเอ๋ยฮะ
โอ้ นี่ไง หมดสภาพเลยลูก
เป็นงูเหลือมฮะตัวใหญ่ความยาวก็4 เมตรน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ30 กิโลกรัมนะครับแต่ว่าลำตัวมันติดอยู่ฮะตรงซอกเสาเหล็กนี่
อืม
มันหลบหนีมันเลื้อยไปไหนไม่ได้ก็กลายเป็นทุกข์ของงูเหลือมฮะตอนนี้ฮะกำลังขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะครับถ้าเราสังเกตดีๆฮะท้องมันฮะมันจะป่องน้องเอ๋ยท้องมันอ้วนท้องมันใหญ่มันเหมือนกินอะไรไปสักอย่างเจ้าของบอกว่าไอ้ที่มันป่องเนี่ยน่าจะเป็นแมวเพราะว่าแมวที่บ้านตอนนี้หายไปนะฮะ
เออ ค่ะ เออ โอ้โห กินไปเรียบร้อยแล้วเหรอ
สันนิษฐานแบบนี้น่าจะเป็นแมวนะครับเจ้าหน้าที่ก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมืองัดเสาเหล็กฮะแล้วก็ค่อยๆขยับตัวงูออกมาระหว่างนั้นฮะงูฮะก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือมันก็คิดว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่จะมาทำร้ายหรือเปล่าฮะมันก็พยายามสู้นะฮะส่งเสียงขู่ตลอดเวลาสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับได้แล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยนะครับ
เออ
จากการสอบถามเจ้าของบ้านฮะชื่อว่าบังฮีมฮะบังฮีมบอกแบบนี้ครับว่าก่อนหน้านี้ได้ยินเสียงน้องหมาเห่าเสียงดังผิดปกติสักพักก็เลยออกมาดูฮะว่ามันเสียงอะไรต้นตอมันอยู่ตรงไหนนะฮะก็เดินเข้าไปตรงต้นตอเสียงก็ไปเจองูฮะแล้วงูเนี่ยก็พยายามส่งเสียงขู่ด้วย
เออ เออ
ก็เลยพยายามเดินตามนะฮะไป ตั้งสติก่อนจากนั้นก็ประสานเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะเพื่อให้มาช่วยจับหน่อยนะฮะเพราะมันตัวมันใหญ่มากนะฮะแล้วก็
ค่ะ โอ้โห โชคดีนะที่มันไปติดอ่ะ
งูเหลือมตัวนี้ค่อนข้างดุเหมือนกันน้องเอ๋ย
โอ้ ถ้าไม่กินแมวก็คงจะไม่ติดแล้วก็จะหนีไปได้นะโชคดีที่มันไปติดอยู่อย่างนี้
ครับ แต่น้องหมาตัวนั้นยังอยู่ไหมเพราะว่าตอนที่บอกว่าพอส่งเสียงเห่าปุ๊บออกมาปุ๊บน้องหมาก็หายไปนะ
โอ้แต่พุงป่องขนาดนี้ไม่น่าอยู่มั้งคะ
<laughs>
คุณผู้ชมคะช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะหลายที่ก็ยังปิดอยู่จะไปเที่ยวไหนก็ลำบากแล้วก็เสี่ยงด้วยใช่ไหมช่วงนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทิปแล้วกันเดี๋ยวจะพาไปดูความงามของเกาะห้องแบบ360องศาที่เขาบอกว่าตอนนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ
ครับ
ใครที่ชื่นชอบการเที่ยวทะเลนะต้องหาโอกาสมาชมความงามของหมู่เกาะห้องจังหวัดกระบี่
ครับ
ที่นี่นะเขาบอกว่าสวยงามมากมีท้องทะเลสีครามเหมาะกับการดำน้ำดูปะการังแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตในอำเภออ่าวลึกรองจากอ่าวมาหยานะคะหมู่เกาะห้องเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติธรฐานโบกขรณีแล้วก็สำหรับเกาะห้องเนี่ยเขาได้ชื่อว่าเป็น Green Island นะคะถูกจัดให้เป็น1ใน10ชายหาดที่สะอาดแล้วก็น่าเที่ยวมากที่สุดของโลกด้วยอยู่ที่เมืองไทยนี่เอง
ครับ
แล้วก็มีอ่าวที่มีน้ำทะเลเป็นสีมรกตจนถูกขนานนามว่าเป็นสระว่ายน้ำกลางทะเลค่ะ ซึ่งเกาะห้องเนี่ยเขาก็ยังมีอ่าวปิเละนะคะ ซึ่งสภาพอ่าวเนี่ยก็เป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เป็นสวรรค์ของบรรดานักพายเรือคายักค่ะ แถมยังมีอันนี้เป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวสวยๆดูดิ
โอ้โห บรรยากาศดูดีมากนึกภาพตามนะคุณผู้ชมถ้าน้องเอ๋ยใส่แบบชุดว่ายน้ำนะอยู่ตรงบริเวณริมชายหาดแบบนี้นะ
คือน้ำทะเลเนี่ยสีเขียวมรกตเลย อาจจะทำให้ภาพเขาไม่สวยก็ได้ <laughs> แต่ว่าสวยจริงๆแล้วอีกหนึ่งไฮไลท์อยากจะพาคุณผู้ชมไป
<laughs> ครับ
ถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสไปก็คือการขึ้นไปชมวิว
อ่า
แบบ 360 องศา
โอ้โห
จากยอดภูเขาหินปูนเขาบอกว่าตรงนี้เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวมากๆ
ครับ
คือระหว่างเดินเท้าเนี่ยก็จะได้ชมพันไม้ต่างๆ ก่อนที่จะไปถึงยอดเขา ซึ่งจุดชมวิวเนี้ยก็เป็น